ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ในตอนที่ 2 นะครับของรายการ Most Exclusive และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็ยืนอยู่ที่ด้านล่างของวิทยาลัย Southeast บางกอกนะครับที่วิทยาเขตบางนา เรายังอยู่กับนวัตกรรมที่เราพูดคุยกันค้างกันเอาไว้ในตอนที่แล้วนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือระบบในการแจ้งเตือน และค้นหารถจักรยานยนต์เมื่อถูกโจรกรรมไปนะครับและตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับท่านอาจารย์ แล้วก็น้องๆนักศึกษาที่ร่วมคิดค้นพัฒนาสำหรับนวัตกรรมตัวนี้นะครับขอต้อนรับทั้ง 3 ท่านนะครับ สวัสดีครับ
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 ครับ
สวัสดีท่านอาจารย์ทรงพลอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้อนรับน้องทั้งสองคน
ครับ
จากคณะวิทยาศาสตร์นะฮะแล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกทั้งสองคน
ครับผม
น้องสุธิวัฒน์สถานวงศ์แล้วก็น้องณัฐพัฒน์อยู่เย็นนะครับ อันนี้น้องสุธิวัฒน์
ครับ
นะฮะอันนี้น้องณัฐพัฒน์ นะครับและนี่ก็คือเป็นรถจักรยานยนต์นะครับคุณผู้ชมหรือมอเตอร์ไซค์เรียกว่าเป็นคันที่เราจะใช้ในการสาธิตในวันนี้กันนะฮะเดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวให้น้องสุธิวัฒน์ ชี้ให้เห็นสักนิดนึงนะฮะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้ง ซึ่งเป็นระบบแจ้งเตือนเนี่ย ติดตั้งอยู่ตรงไหนยังไงบ้างครับ
ครับได้ครับระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับหรือแผงวงจรในการควบคุมนะครับก็จะเป็นกล่องตัวกล่องสีขาวตัวนี้นะครับในการทำงานทั้งหมดนะครับโดยมีสายสัญญาณนะครับ 3G นะครับและ GSM นะครับติดอยู่ด้านข้างตัวรถนะครับซึ่งกล่องตัวนี้นะครับเป็นกล่องตัว demo นะครับเพื่อให้สะดวกต่อการในการทดลองต่างๆนะครับหรือว่าอัพเฟิร์มแวร์ในการพัฒนาต่อ
ครับ
นะครับหลักการทำงานของมันนะครับคือการจับแรงสั่นสะเทือนนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในการโจรกรรมนะครับซึ่งหลักการโจรกรรมแล้วถ้ารถมอเตอร์ไซค์นะครับถูกการล็อกคออยู่นะครับหลักการโจรกรรมคือการกระแทกแรงๆนะครับไปที่คอมอเตอร์ไซค์นะครับเมื่อเกิด
ปั้งเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
ปั้งเข้าไปนะครับเพื่อให้คอนั้นปลดล็อกนะครับหรือว่าเป็นหลักการ
ฮะ
แทงรูกุญแจนะครับเพื่อให้เอามอเตอร์ไซค์สามารถออกไปได้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับคือการยก
ครับ
ไปทางรถเลยนะครับ
ครับ
วิธีต่างๆพวกนี้นะครับจะเกิดแรงสั่นสะเทือนนะครับหรือว่าแรงกระแทกนะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับจะจับแรงสั่นสะเทือนหรือกระแทกณตรงนั้นนะครับเพื่อเข้าสู่โหมดการแจ้งเตือนนะครับโดย step ที่1นะครับจะมีการร้องนะครับของแตรรถนะครับ
อืม
เมื่อร้องเสร็จนะครับจะโทรหาผู้เป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ส่ง location นะครับไปที่ LINE นะครับของเจ้าของรถนะครับเพื่อติดตามตัวรถว่าไปถึงไหนแล้ว
อืม ครับ
นะครับ
ฮะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากระบวนการคร่าวๆที่ผู้ก่อเหตุหรือว่าโจรนะฮะมักจะใช้ในการนะฮะลักทรัพย์หรือว่าโจรกรรม
ครับ ครับ
รถมอเตอร์ไซค์ที่เรากำลังคุยกันอยู่นะฮะคุณผู้ชม และอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นระบบที่ติดตั้งอยู่อย่างที่น้องสุธิวัฒน์ได้บอกไป อันนี้ก็คือจะเป็นตัวโมเดลนะฮะกล่องก็จะติดอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วจุดที่จะติดก็คือจะอยู่บริเวณใต้เบาะ
ใต้เบาะครับเพื่อให้มีการรื้อหรือว่าการตัดสายสัญญาณยากขึ้น
รถมอเตอร์ไซค์ อ๋อ
ยากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเมื่อเกิดการตัดสายสัญญาณแล้วตัวเซ็นเซอร์จะจับก่อนนะครับเพราะต้องมีการงัดกระแทกหรือแกะ
อืม อืมครับ
นะครับเพื่อตัวนั้นก็จะถูกเซ็นเซอร์จับไปแล้ว
เซ็นเซอร์มันจะเขาเรียกว่าตรวจจับเรื่องของ
นะครับ ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนครับ
แรงสั่นสะเทือนแล้วก็การเคลื่อนไหว
ครับ ใช่ครับ
มันก็คือจะทำงานเลยใช่ไหมฮะอาจารย์แต่ถ้าแบบว่าอย่างเจ้าของรถขับขี่รถโดยปกติสตาร์ทรถอันนี้จะ
ครับ ไม่ทำงานครับครับผม
ไม่ทำงานเพราะว่ามันแตกต่างกับเวลาโจรกรรมยังไงบ้างนะครับมันถึงจะทำงาน
ระบบในการทำงานจริงๆคือเมื่อไขกุญแจเนี่ยครับมีไฟเลี้ยงเข้านะครับเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้อง
ครับ ฮะ ครับ
นะครับก็ระบบจะครับจะถูกตัดตัวสัญญาณที่จับ
อ
โดยอัตโนืมัติครับผม
ม อืม
ทำให้ มีการแยกแยะระหว่างบุคคลที่เป็นเจ้าของนะครับแล้วก็การโจรกรรม
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อฮะอ่ะโอเคอันนี้เป็นหน้าตานะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นสายแต่ว่าถ้าเวลาติดตั้งก็คือจะไม่ได้เห็นแบบนี้
จะมีการซ่อนครับผม
ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามอันนี้เราจะไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมแต่อันนี้เป็นอย่างที่บอกเป็นโมเดลเพื่อติดตั้งให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพกัน
ครับ ครับ
แล้วอย่างเวลาโทรศัพท์ที่เราจะต้องเขาเรียกว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวนี้ นะเวลาในการเชื่อมต่อเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าตั้งค่าหรือว่าติดตั้งยังไงบ้างครับ
ต้องมีการเซตระบบนะครับเข้าไป
ครับ
จะเป็นเบอร์นะครับแล้วก็ LINE กลุ่มนะครับจะเป็นการแจ้งเตือนแบบใช้ LINE กลุ่ม
ฮะ
สามารถ add คนที่ เป็นเจ้าของเพิ่มขึ้นมาได้เพื่อให้ช่วย
อ๋อ
ในการติดตามหรือว่าในการค้นหารถได้ง่ายยิ่งขึ้นเป็น LINE กลุ่มนะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเหมือนบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับ
เป็นไลน์กลุ่มก็ได้เหรอครับ ครับ ฮะ
จะทำการแจ้งเตือนเข้าไปคนที่อยู่ในกลุ่มทั้งหมดสามารถรับรู้ถึงตำแหน่งได้
อืม อ๋อ
นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาติดตั้ง
คนเดียว
ไม่ คนเดียวใช่ใช่รายเดียวนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการค้นหา
รายเดียว
ในเวลาค้นหาหลายๆคน
อ๋อ ครับ
นะครับ
ครับแล้วสามารถรองรับได้ทั้ง2ระบบเลยไหมครับหมายถึงว่าทั้ง Android แล้วก็ iOS
ทั้ง ทุกอย่างมันเป็นการ on เว็บไซต์นะครับสามารถ on ทุกแพลตฟอร์มได้อยู่แล้วครับ
อ๋อ Internet of Things
ครับผม
ได้ทุกระบบได้เลย
ได้ทุกระบบครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือค่ายไหนยี่ห้อไหนใช้งานกับระบบตัวนี้ได้หมด
ครับ
อ๋อเจ๋งจริงๆนะครับ